สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกกุเซ่ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกุเซ่ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมครับ ห้องนี้พบกันเป็นประจำ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา วันนี้เรามาส่งกำลังใจให้กับทุกท่านทุกกุเซ่ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไร ไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้มีแต่ความปลอดภัย ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้ว เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืมนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เอาใจเขามาใส่ใจเรา นกไม่รู้หรอกว่าอยู่บนฟ้ามีอะไร ใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็นกไม่รู้หรอกครับว่าอยู่ใต้น้ำมีอะไร นี่ถึงจะใช่ ปลาไม่รู้หรอกว่าอยู่บนฟ้ามีอะไร เพราะปลาอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่จงเชื่อมั่นในตัวเราเอง ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาก็ฝากข้อใจกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วย ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกเสื้อครับ ขอบคุณทุกแรงใจ ดูแลสุขภาพด้วยครับผม วันนี้สวัสดีครับ